ของทุกปี นอกจากจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ยังเป็นวันพ่อแห่งชาติ วันที่ลูกทุกคนจะระลึกถึงบุญคุณของคุณพ่อ แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องระลึกถึงเฉพาะวันนี้ ควรจะระลึกถึง ควรจะนึกถึงคุณพ่อทุกวัน เมื่อพ่อรู้ว่าลูกจะเกิดมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว พ่อก็ทำหน้าที่พ่อที่ดีให้กับลูก พ่อตั้งใจทำงานเก็บเงินไว้ให้ลูก เพื่อลูกจะได้มีอนาคตที่ดี จะได้เรียนสูงๆ พ่อทำหน้าที่สำหรับลูกอย่างดีตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเงินทองของมีค่า พ่อก็หามาให้ลูกได้ พ่อสอนให้ลูกเป็นคนดี ตั้งใจเรียน พ่อคือที่ปรึกษาที่ดีที่สุดสำหรับลูก เมื่อลูกไม่เข้าใจอะไร ลูกก็จะถามพ่อ ในเวลาที่เรามีความสุข พ่อก็มีความสุขไปกับเรา แต่ในเวลาที่เรามีความทุกข์ พ่อก็จะทุกข์กว่าเราหลายเท่า พ่อมีความอดทนมาก อดทนเพื่อลูกด้วยความรัก ความห่วงใย และความผูกพันที่มีให้แก่ลูก พ่อทำเพื่อลูกทุกๆอย่าง ถ้าไม่มีพ่อลูกจะอยู่ได้อย่างไร จะหันหน้าไปพึ่งใคร และเวลาที่มีความทุกข์เราจะทำอย่างไร พระคุณของพ่อยิ่งใหญ่มาก ไม่สามารถทดแทนได้ แต่หนูก็ทำตัวเป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ ครูอาจารย์ สุดท้ายนี้หนูอยากบอกพ่อว่าหนูรักพ่อมากค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูง เด็กหญิงสุภาษา ด่านขุนทด